สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ แพรเนี่ยกำลังสนใจเกี่ยวกับพวกศิลปะบำบัดค่ะ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็สามารถทำตามกันได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมแรกกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะที่แพรจะเริ่มทำนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมตัดแปะเชื่อมความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีสมุดที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ ปากกาเอาไว้ร่างนะคะ รูปแบบที่เราอยากจะทำ กาวสำหรับการแปะหนังสือพิมพ์ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะแปะลงไปนั่นเองค่ะ โดยเราจะใช้เป็นกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ใบปลิว กระดาษหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือว่าการ์ดอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะเอามาแปะนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะที่แพรจะทำเนี่ย นั่นก็คือการร่างภาพก่อนค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะตัดแปะรูปภาพของเราเนี่ยลงไปในกระดาษเลยก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญสำหรับกิจกรรมนี้เลยนะคะ นั่นก็คือตอนที่เราเริ่มวาดรูปหรือว่าร่างภาพ หรือว่าจะเป็นการเริ่มตัดแปะเลยก็ได้นะคะ แพรอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดถึงภาพคนที่เรารู้สึกขอบคุณ คนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้กำลังใจเขานะคะ แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ ออกมาให้มันเป็นรูปเป็นร่างนั่นเองค่ะสำหรับภาพนี้ที่แพรกำลังวาดอยู่นะคะ แพรเนี่ยวาดตัวเองตอนที่อยู่บนเวทีค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะจะเป็นเหล่าแฟนคลับ หรือว่าคนที่มานั่งดูเราตอนเราเต้นอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนข้างๆแพรนะคะ ที่แพรกำลังวาดอยู่เนี่ย ก็คือเหล่า member สมาชิกในวงนะคะ ที่แพรรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณพวกเขามากๆเลย ที่แบบคอยอยู่เคียงข้างแพรมาตลอดนะคะ และสำหรับกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ที่แพรเนี่ยเอามันมาแปะรอบๆนะคะ เป็นกรอบเนี่ย มันหมายถึงมวลความสุขที่แบบอยู่ข้างล่างเวที ทั้งแบบเสียงเชียร์ที่ตะโกนมา หรือแบบสายตาที่ทุกคนส่งมาให้แพรนะคะ มันเหมือนเป็นมวลความสุขที่แบบโอบล้อมแพรเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ที่แพรเนี่ยเอามาแปะไว้ที่ตัวเอง แล้วก็แปะไว้ที่คนรอบข้างนะคะ มันเหมือนกับว่าไอ้มวลความสุขเหล่านั้นเนี่ย มันคือสิ่งที่ทุกคนอ่ะส่งผ่านให้แพร แล้วแพรก็ส่งผ่านให้คนอื่นเหมือนกันนั่นเองค่ะ ในการทำศิลปะชิ้นนี้ออกมานะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำสวยนะคะ แค่ทำมันออกมาตามความรู้สึกของเรา ระบายความรู้สึกของเราออกมาให้อยู่ในผลงานของเราแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ มีชื่อว่าหลับตาแล้วปล่อยวางค่ะ โดยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็มีแค่ปากกาแล้วก็กระดาษแผ่นใหญ่ๆเท่านั้นเลยค่ะ ก่อนเริ่มทำกิจกรรมนี้นะคะ แพรเนี่ยอยากให้ทุกคนหามุมโปรดในบ้านค่ะ ที่ทุกคนชอบกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดพวก เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่า Study with me อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะจุดเทียนเพิ่มหรือว่าหาอะไรที่มันหอมๆนะคะ มาจุดเอาไว้นะคะทุกคน เพื่อที่เราจะได้รู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพรอยากให้ทุกคนหลับตาลงค่ะ แล้วเริ่มใช้มือซ้ายในการวาดรูปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เริ่มใช้มือขวาในการวาดรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ แพรเนี่ยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ความคิด ความรู้สึก แล้วก็ลมหายใจของตัวเองค่ะ แล้วก็ใช้ใจนะคะในการวาดรูปออกมาค่ะ สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะ ทั้งเสียงเพลงแล้วก็วิวในวันนี้เนี่ยทำให้แพรรู้สึกว่าแพรอยากจะวาดวันที่ท้องฟ้าโปร่งๆค่ะ ที่มีแบบเสียงนก เสียงกา เสียงธรรมชาติต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะวาดออกมาให้มันมีบ้าน มีต้นไม้ มีแบบพวกทิวทัศน์ต่างๆค่ะ ก็เลยพยายามคิดตามแล้วก็วาดมันออกมาค่ะ สำหรับใครที่อยากจะทำตามนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องวาดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ภาพวิวทิวทัศน์ จะวาดเป็นเส้นธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วแต่อารมณ์ของเราในตอนนั้นเลยค่ะ สิ่งสำคัญของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือการที่เราปล่อยใจให้ว่าง แล้วก็วาดรูปไปตามความรู้สึกของเราเองเลยค่ะ วันที่แพรอ่านคลิปนี้นะคะ แพรรู้สึกว่าบรรยากาศในบ้านมันดีมากๆเลยค่ะ ทั้งเสียงเพลง กลิ่นหอมๆในบ้านนะคะ แล้วก็วิวข้างนอกบ้านที่ลมเนี่ยพัดแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย ก็อยากจะเอามาฝากทุกคนนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าเติมความสดใสด้วยสีเหลืองนั่นเองค่ะ โดยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็มีแค่กระดาษแผ่นใหญ่ค่ะ ปากกาสีเหลือง แล้วก็ของตกแต่งสีเหลืองอะไรก็ได้เลยนะคะ ที่เราเลือกใช้สีเหลืองในการทำกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าสีเหลืองเนี่ยจะกระตุ้นให้เรารู้สึกอบอุ่น มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นสีที่ใช้สำหรับการเยียวยาจิตใจนั่นเองค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ แพรเนี่ยอยากจะให้ทุกคนใช้สีเหลืองเป็นองค์ประกอบหลักของภาพค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกถึงความอบอุ่นของสีเหลืองนะคะ โดยเราเนี่ยสามารถใช้สีอื่นในการตกแต่งได้นะคะ แต่ขอแค่ว่าให้สีเหลืองเป็นสีหลักก็พอค่ะ แล้วพอพูดถึงสีเหลืองและความสดใสนะคะ มันทำให้แพรรู้สึกถึงภาพของทุ่งดอกทานตะวันค่ะ ที่แบบว่ามันมีดอกทานตะวันที่สู้แสงใช่ไหมคะ และดอกทานตะวันเนี่ยก็สื่อถึงความสดใสด้วยนั่นเองค่ะ และทำให้แพรเนี่ยอยากจะวาดรูปนี้ออกมานะคะ สำหรับ สาม กิจกรรมในวันนี้นะคะ แพรอยากให้ทุกคนเนี่ยลองวาดกันแบบปล่อยใจว่างๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องวาดรูปให้มันออกมาสวย แค่ขอให้เราวาดมันออกมาด้วยใจ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายกับมันก็พอค่ะ ส่วนตัวของแพรเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่วาดรูปสวยอะไรนะคะ แค่เป็นคนที่ชอบวาดรูปเท่านั้นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยกำลังเครียดและหาอะไรผ่อนคลาย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรดี จะไปดูหนังก็เบื่อแล้ว จะไปอ่านหนังสือก็มีแต่เรื่องเดิมๆนะคะ ก็ลองมาวาดรูปเพื่อผ่อนคลายจิตใจกันดูนะคะ แพรว่ามันเป็นงานอดิเรกที่ค่อนข้างโอเคเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปลองทำตามกันได้นะคะ ในส่วนตอนท้ายของภาพนะคะ ที่แพรเนี่ยระบายสีโปสเตอร์ลงไปบนตัวดอกทานตะวันนะคะ แพรรู้สึกว่าสีเหลืองในภาพมันยังเด่นไม่พอค่ะ ก็เลยเลือกที่จะแต่งเติมสีเหลืองเข้าไปในรูปให้มันมากขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับภาพทุ่งดอกตะวันสีเหลืองของแพรนะคะ ถึงรูปนี้นะอาจจะออกมาไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ แต่แพรรู้สึกว่าแพรชอบ feeling ในการทำกิจกรรมนี้มากๆเลยล่ะค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ สาม กิจกรรมผ่อนคลายอารมณ์ของแพรนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปทำตามกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย